สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูฝนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปฏิกิริยาเคมีค่ะ นักเรียนคิดว่า ปฏิกิริยาเคมีเนี่ย เราจะทราบได้ยังไงคะว่าสารสองสารนั้นทำปฏิกิริยาเคมีกันอ่าถ้านักเรียนยังไม่รู้นะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ อยู่ในสาระที่สองวิทยาศาสตร์กายภาพค่ะ มาตรฐานว สองจุดหนึ่ง ม สามทับสาม ค่ะ ก็คือในตัวชี้วัดนี้นะคะ ต้องการให้นักเรียนเนี่ยอธิบายการเกิดปฏิกิริยาเคมี รวมถึงการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอม เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีโดยใช้แบบจำลองและสมการข้อความค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ เรามาดูกันว่านักเรียนยังจำเนื้อหาที่นักเรียนเคยเรียนไปเมื่อสมัยประถมได้หรือเปล่า อ่า ครูมีภาพให้ทั้งหมดหกภาพนะคะ ให้นักเรียนระบุว่าภาพใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และภาพใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอไว้เพื่อทำแบบทดสอบกันก่อนได้นะคะสำหรับภาพที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ก็ได้แก่การผสมน้ำหวานสีฟ้ากับน้ำค่ะ การต้มน้ำ และการหลอมเหลวของน้ำแข็งค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทั้งสามภาพนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร ใช่ไหมคะ แล้วภาพใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมั้งคะ ก็คือการเกิดสนิมของตะปูเหล็ก การจุดไม้ขีดไฟ การเปลี่ยนสีของน้ำตาลเมื่อได้รับความร้อน และรวมไปถึงการต้มน้ำด้วยค่ะ แต่การต้มน้ำนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีตรงไหนนักเรียนทราบไหมคะ การต้มน้ำนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีตรงระหว่าง ระหว่างกากับไฟค่ะ เพราะเมื่อเราให้ความร้อนลงไป กาเกิดความร้อนทำให้ความร้อนตัวนี้ไปเปลี่ยนน้ำจากสถานะของเหลวกลายเป็นไอได้ค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารชนิดใหม่ และไม่สามารถทำให้กลับมาเป็นสารเดิมได้ค่ะ ซึ่งต่างจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงแค่สถานะรูปร่าง แต่คุณสมบัติทางเคมียังเหมือนเดิมทุกประการค่ะ ดังนั้นปฏิกิริยาเคมีคืออะไรคะ ปฏิกิริยาเคมีก็คือกระบวนการเปลี่ยนของสารตั้งต้นไปเป็นสารใหม่ โดยปริมาณสารตั้งต้นนั้นจะลดลง มีสารใหม่เกิดขึ้น และสารใหม่ก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ โดยสามารถเขียนให้เข้าใจได้ง่ายด้วยสมการเคมี ซึ่งปฏิกิริยาเคมีนะคะ จะเกิดขึ้นเราสามารถสังเกตได้จากปัจจัยทั้งห้าปัจจัยนี้ค่ะ ได้แก่ หนึ่ง สีเปลี่ยน สอง กลิ่นเปลี่ยน สาม อุณหภูมิเปลี่ยน สี่ มีฟองแก๊ส และ ห้า มีตะกอนค่ะ ซึ่งลักษณะทั้งห้าลักษณะนี้ถ้าเกิดขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลองสังเกตการเกิดปฏิกิริยาของสารสองชนิดที่ทำปฏิกิริยาเคมีกันค่ะ อันดับแรกนะคะให้นักเรียนวาดตารางบันทึกผลลงในสมุดก่อนค่ะ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอเพื่อวาดตารางก่อนได้นะคะ อุปกรณ์ในการทดลองค่ะ ได้แก่ แคลเซียมคาร์บอเนต กรดไฮโดรคลอริก บีเกอร์ แว่นตากันสารเคมี และถุงมือยางค่ะ เรามาดูวิธีการทดลองกันนะคะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ นักเรียนจะรู้ได้อย่างไรคะว่าสารสองสิ่งที่เรานำมาผสมกันเกิดปฏิกิริยาเคมีกันหรือเปล่า ค่ะการทดลองนี้นะคะก็จะใช้สารเคมีสองชนิดค่ะได้แก่ หนึ่งค่ะ แคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ แล้วนักเรียนก็ลองบันทึกลงในตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ อันนี้คือกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ลงในตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ หลังจากนั้นเรามาดู
ดั ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในการทำการทดลองในวันนี้นะคะ ตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ สารที่เราใช้นะคะก็คือแคลเซียมคาร์บอเนต ผลที่สังเกตได้นะคะ ก็คือเป็นของแข็งเป็นเม็ดสีขาว ต่อไปนะคะคือสารละลายไฮโดรคลอริก มีลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสีนะคะ สุดท้ายนะคะ แคลเซียมคาร์บอเนตบวกสารละลายไฮโดรคลอริกค่ะ ทำให้เกิดฟองแก๊ส และก็แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ มีขนาดเล็กลงค่ะ ซึ่งสารที่ได้จากปฏิกิริยาเคมีระหว่างแคลเซียมคาร์บอเนตกับสารละลายไฮโดรคลอริกนะคะ ก็ได้แก่แคลเซียมคลอไรด์ น้ำ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือฟองฟู่ที่เราเห็นนั่นเองค่ะ สรุปผลกิจกรรมนะคะ หนึ่ง เมื่อผสมแคลเซียมคาร์บอเนตกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก จะมีฟองแก๊สเกิดขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ถือเป็นปฏิกิริยาเคมี เนื่องจากเกิดฟองแก๊สซึ่งเป็นสารใหม่ค่ะ สารที่เข้าไปทำปฏิกิริยาได้แก่ แคลเซียมคาร์บอเนต และสารละลายกรดไฮโดรคลอริก และสารที่ได้จากปฏิกิริยาได้แก่ แคลเซียมคลอไรด์ น้ำ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ ซึ่งจากการทดลองนี้นะคะ เราสามารถเขียนเป็นสมการข้อความได้ดังนี้ค่ะ กรดไฮโดรคลอริกบวกกับแคลเซียมคาร์บอเนต ได้เป็นแคลเซียมคลอไรด์บวกกับน้ำ บวกกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งกรดไฮโดรคลอริกบวกแคลเซียมคาร์บอเนต จะเป็นสารตั้งต้น ซึ่งสารตั้งต้นจะอยู่หลังลูกศรเสมอ ส่วนแคลเซียมคลอไรด์บวกน้ำ บวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จะเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ครูมีตัวอย่างสมการข้อความให้นักเรียนลองเขียนดูอีกค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกแคลเซียมไฮดรอกไซด์ได้เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตบวกกับน้ำ นักเรียนคิดว่าฝั่งไหนเป็นสารตั้งต้นและฝั่งไหนเป็นผลิตภัณฑ์คะ อย่างที่ครูบอกไปใช่ไหมคะ สารตั้งต้นจะอยู่ท้ายลูกศรเสมอ ส่วนผลิตภัณฑ์จะอยู่ปลายลูกศรเสมอ ดังนั้นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์จะเป็นสารตั้งต้นค่ะ และแก๊สและแคลเซียมคาร์บอเนตบวกน้ำจะเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ เนื่องจากถ้าเราเขียนแต่สมการข้อความเราก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างเขียนเยอะและยุ่งยากใช่ไหมคะ เราจึงมีการแสดงแบบจำลองการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมเมื่อเกิดปฏิกิริยาค่ะ อย่างเช่น ปฏิกิริยาดังกล่าวนะคะ ก็คือกรดไฮโดรคลอริกบวกกับแคลเซียมคาร์บอเนตได้เป็นแคลเซียมคลอไรด์บวกน้ำบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ ซึ่งกรดไฮโดรคลอริกนะคะ จะมีการจัดเรียงตัวของอะตอมเป็น เอช สอง ซี แอล สอง ค่ะ บวกกับแคลเซียมคาร์บอเนตที่มีการจัดเรียงอะตอมเป็น ซี เอ ซี โอ สาม ค่ะ ได้เป็นแคลเซียมคลอไรด์ก็คือ ซี เอ ซี แอล สอง บวกกับน้ำที่มีสูตรของอะตอมเป็น เอช สอง โอ บวกกับคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ ซี สอง โอ ถึงแม้ว่าจะมีการจัดรูปแบบที่มีลักษณะแตกต่างกันแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ แต่เรามาสังเกตดูนะคะว่า H ของทั้งสองสมการทั้งสองฝั่งก็ยังมีมีสองอะตอมเท่าเดิม ซี แอล ก็มีสองอะตอมเหมือนกัน ซี เอ มีสองอะตอมมีหนึ่งอะตอมเหมือนกัน C ก็มีหนึ่งอะตอมเหมือนกัน O ก็มีสามอะตอมเหมือนกัน ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์จะมีรูปร่างเปลี่ยนไป แต่ยังมีสูตรสมการเคมีเท่ากันทั้งสองฝั่งนั่นเองค่ะ อย่างที่ครูบอกไปนะคะ คือเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีอะตอมแต่ละชนิดจะไม่สูญหายไปหรือเกิดขึ้นใหม่ มีเพียงแต่การจัดเรียงตัวใหม่เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูมีการบ้านให้นักเรียนหนึ่งข้อค่ะ ก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างโซเดียมคาร์บอเนตกับกรดไฮโดรคลอริก ได้ผลิตภัณฑ์เป็นโซเดียมคลอไรด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ เขียนแทนด้วยสมการข้อความได้อย่างไรค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูฝนก็ขอตัวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ